อาลีฟ ส.เตชะพันธ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.เตชะพันธ์
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่เจ้าเสือใหญ่แรงสิงห์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะอย่างไฟต์นี้มาแทน
ครับ ใช่ครับ
เรารู้ตัวกี่วัน
ประมาณสี่วันครับ
สี่วันแต่เราก็ซ้อมอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มีรายการอยู่ไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีด้วยแต่เราซ้อมอยู่ทำร่างกายอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยเขาให้มาก็มาเลย
ใช่
และร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เก้าสิบ
อืมก็คือได้อยู่แล้วเนาะ
เก้าสิบ ได้
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
สิบแปดครับ
อืมเราสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับราชเดช
ครับ
ไม่เคยเจอกันแน่นอน
ไม่เคย
เพิ่งไฟต์แรก
ใช่
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ได้ดูครับเขา
เขามวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายครับมวยฝีมือครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะ
ใช่ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเราเจอกับ
ไฟต์ล่าสุดต่อยชิงแชมป์โลกครับ
อืมที่ไหน
ที่กรุงเทพครับ
อ๋อมวยอะไรมวย
สมัครเล่น
อ๋อสมัครเล่นเป็นไงบ้าง
ก็ได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทองมาอืมแล้วตอนที่เราต่อยมวยไทย อาชีพที่เราต่อยที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
ไฟต์นั้นเราเจอกับ
ศึกหล่อ
เป็นไงบ้าง
เสมอ
เสมอกันมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
วันนี้ต่อยร้อย
สิบหกครับ
ก็คือปล่อยปล่อยมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่นิดนึงครับ
นิดหนึ่งสบายสบายก็คือมาวิ่งหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็เกือบร้อยครับ
เกือบร้อยเนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
คนนราธิวาสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากเชียร์ให้หน่อยครับเต็มที่แน่นอน
โอเคครับผมขอบคุณมากน้องชาย